ข้าพเจ้าได้รวบรวม สิ่งที่ปรากฏในนิมิต ขออนุญาตเผยแผ่บารมีท่าน ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย อาณาจักรวิมานพญาครุฑที่เต็มไปด้วยพลังอำนาจและความงามอันวิจิตรและพระนามผู้ครองนคร 1. เมืองครุฑการุฑนคร ผู้ครองนคร ท้าวพญาครุฑการุฑที่ตั้ง ตั้งอยู่เหนือวิมานพระวิษณุในเกษียรสมุทร ลักษณะเมือง เมืองแห่งแสงเรืองรอง ปราสาทหินอัคนี แกะสลักด้วยสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ 2. เมืองครุฑสุปันมหานคร ผู้ครองนคร ท้าวพญาครุฑสุปัน ที่ตั้ง ลอยอยู่เหนือหุบเขาทองคำในแดนทิพย์ ลักษณะเมือง เจดีย์สีทองล้วนสะท้อนแสงสุริยะ ปีกครุฑประดับรอบเมืองราวกับกำแพงศักดิ์สิทธิ์ 3. เมืองครุฑวินัยไตนคร ผู้ครองนคร ท้าวพญาครุฑวินัยตยะ ที่ตั้ง ในหุบเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งนางวินตา ลักษณะเมือง เมืองกลางภูเขาสูงเสียดฟ้า ล้อมรอบด้วยป่าหิมพานต์ เมืองงดงามด้วยหินสีน้ำเงินแห่งความรู้ 4. เมืองครุฑขัชยะปียานคร ผู้ครองนคร ท้าวพญาครุฑขัชยะปียะ ที่ตั้ง ตั้งอยู่ริมมหานทีทิพย์สีเขียวมรกต ลักษณะเมือง สะพานแก้วข้ามน้ำแห่งสวรรค์ ป้อมปราการหินขาว ประดับด้วยอักษรโบราณของฤาษี 5. เมืองครุฑขันตีระวะนคร ผู้ครองนคร ท้าวพญาครุฑขันตีระวะ ที่ตั้ง ยอดเขาสูงสุดของแดนหิมพานต์ ลักษณะเมือง ปราสาทแห่งสายลม ผนังเมืองโปร่งแสง เปล่งประกายราวกับขนนกอันงดงาม 6. เมืองครุฑนาคารตกะนคร ผู้ครองนคร ท้าวพญาครุฑนาคารตกะ ที่ตั้ง ชายขอบมหาสมุทรแห่งทิพยวิมาน ลักษณะเมือง ป้อมปราการแห่งอัศนี สะท้อนประกายสายฟ้า ตกแต่งด้วยตราสัญลักษณ์ปราบนาค 7. เมืองครุฑจักรวาหนคร ผู้ครองนคร ท้าวพญาครุฑจักรวาหะ ที่ตั้ง ใจกลางจักรวาลใต้แสงจักรแห่งวิษณุ ลักษณะเมือง วังแก้วสีทอง หมุนเวียนรอบดวงดารา ศูนย์กลางแห่งพลังจักรวาล 8. เมืองครุฑวิษณุวาหนคร ผู้ครองนคร ท้าวพญาครุฑวิษณุวาหนะ ที่ตั้ง อยู่ในทิพยวิมานของพระวิษณุโดยตรง ลักษณะเมือง วิหารแก้วใส เปล่งรัศมีสีน้ำเงินอมม่วง เต็มไปด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ 9. เมืองสีครุฑมหาเทพนคร ผู้ครองนคร ท้าวพญาครุฑสีครุฑมหาเทพ ที่ตั้ง เหนือสุดของสวรรค์ ลักษณะเมือง เมืองทองอร่ามประกอบด้วยวิหารหลายชั้น แสงทิพย์ส่องประกายทั่วจักรวาล 10. เมืองครุฑทวัชนคร ผู้ครองนคร พญาครุฑทวัชที่ตั้ง ลอยเหนือสนามรบแห่งเทพ ลักษณะเมือง ป้อมปราการอันแข็งแกร่ง ธงครุฑสะบัดเหนือเสาค้ำจุนจักรวาล 11 เมืองกุญชรวงศ์นคร ที่ตั้ง ห้อมล้อมด้วยป่าหิมพานต์อันศักดิ์สิทธิ์ ผู้ครองนคร พญาครุฑกุญชรวงศ์ผู้มีปีกทองเรืองแสง ลักษณะเมือง เต็มไปด้วยปราสาทลอยฟ้าครึ่งหนึ่งอยู่ในมิติแห่งเทพ 12 เมืองวิษณุทิพธานี ที่ตั้ง สุดขอบทิพวิมานเหนือมหานทีสีทอง ผู้ครองนคร พญาครุฑราชันวิษณุ ผู้ได้รับพรจากพระวิษณุ ลักษณะเมือง กำแพงแก้วสีฟ้า มีศิลาแห่งอมฤตเปล่งประกายตลอดกาล 13 เมืองอัคนีครุฑมหานคร ที่ตั้ง ลอยเหนือภูเขาไฟนิรันดร์ผู้ครองนคร พญาครุฑอัคนี ผู้สามารถควบคุมเพลิงแห่งจักรวาล ลักษณะเมือง ตึกสูงทำจากแร่ไฟนิรันดร์เปล่งรัศมีแห่งความอบอุ่น 14 เมืองสุริยานครุฑวงศ์ที่ตั้ง ใต้แสงตะวันนิรันดร์กลางท้องฟ้า ผู้ครองนคร พญาครุฑสุริยะ ผู้ได้รับพลังจากพระอาทิตย์ ลักษณะเมือง เจดีย์ทองคำที่สะท้อนแสงตะวันราวกับเปลวเพลิง 15 เมืองดาราทิพย์นคร ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางกลุ่มดาวจากราศี ผู้ครองนคร พญาครุฑดารา ผู้สามารถเดินทางผ่านมิติแห่งจักรวาล ลักษณะเมือง เมืองแห่งครุฑเรืองแสง ปกคลุมด้วยแสงของหมื่นดารา 16 เมืองอมรพันนคร ที่ตั้ง ตั้งอยู่เหนือมหาสมุทรแห่งสุริยัน ผู้ครองนคร พญาครุฑอมรพันธ์ผู้ได้รับพรแห่งชีวิตนิรันดร์ ลักษณะเมือง เมืองแก้วเจิดจรัส ล้อมรอบด้วยน้ำทิพย์แห่งสวรรค์ 17 เมืองเกษมครุนคร ที่ตั้ง แฝงเร้นอยู่ในมิติโลกทิพย์ ผู้ครองนคร พญาครุฑคุรุ ผู้มีปัญญาอย่างรู้ทุกสรรพสิ่ง ลักษณะเมือง มหาวิหารแห่งปราชญ์ส่องแสงแห่งความรู้สว่างไสวัย 18 เมืองมหาอุมาเทพนคร ที่ตั้งเชื่อมต่อกับดินแดนของพระศิวะ ผู้ครองนคร พญาครุฑอุมาเทพ ผู้ได้รับพลังแห่งจักรวาล ลักษณะเมือง ปราสาทหินลอยฟ้า สีดำลึกลับเปล่งประกายแห่งอำนาจ 19 เมืองอุตราหิมพานนคร ที่ตั้ง ใจกลางป่าหิมพานต์ผู้ครองนคร พญาครุฑอุตรา ผู้พิทักษ์ดินแดนแห่งเทพและอสูร ลักษณะเมือง ป้อมปราการขาวบริสุทธิ์ เต็มไปด้วยสายน้ำศักดิ์สิทธิ์ 20 เมืองนิรวานครุฑนคร ที่ตั้งอยู่ในระดับสูงสุดเหนือทุกดินแดน ผู้ครองนคร พญาครุฑนิรวาน ผู้มีญาณอันสูงส่ง ลักษณะเมือง อาณาจักรแห่งแสงเรืองรอง ไม่มีสิ่งใดมืดมน อาจารย์พบ รับดูดวง ตรวจกรรม ดูองค์ใน และสื่ออดีตชาติ และหากท่านต้องการภาพวาดเฉพาะบุคคล อาจารย์กบ รับวาดภาพองค์ประจำกาย แบบภาพสื่ออดีตชาติ เพื่อให้ท่านได้มีสิ่งที่ยึดเหนี่ยว และระลึกถึงเส้นทางบุญของท่านอยู่เสมอ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อเพื่อสอบถามคิว และรายละเอียดเพิ่มเติมได้โดยตรงที่ รายละเอียดเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยค่ะ